มิสแกรนด์
ตะกะตะกะตากตะกะตะกะตากตะกะตะกะตาก
จังอะพฤหัสจุกรู
ปังไม่ไหว
แม่อัปเดตกันมาสิว่า1สัปดาห์แต่ละคนไปทำอะไรมาบ้างมีอะไรเปลี่ยน่แปลงอัปเดตในชีวิตบ้างคอมเมนต์กันมาสิ
ใช เออ มอยมาสีมอยมาสี
มอยมาสิแต่ว่าสัปดาห์นี้ก็ต้องยกให้มิสแกรนด์ปะก็ต้องให้เขานะจริงๆแล้วว่า
มิสแกรนด์ไอเซอร์
อ่ะลองดูซิว่าถ้าเราเป็นตัวแทนของจังหวัดต่างๆเราจะ present ตัวเองว่ายังไงเช่นเราเอายกตัวอย่างก่อนสำหรับเผื่อใครที่ไม่ได้ดูมิสแกรนด์อย่างเช่น
อืม อ่า
ล่าสุดกรุงเทพมหานครน้องอิงฟ้าเขาก็จะว่ามิสแกรนด์กรุงเทพมหานครละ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 เนี่ย
อ่าถูก
เข้าใจป่ะหรือว่า อ่างทองริโก้
เออ
ถ้าเป็นเราล่ะแม่เป็นยังไงเวอร์ชันจุกุแรจะเป็นยังไง
ถ้าเป็นเราเหรอ ถ้าเป็นฉันฉันคงต้องใช้แนวทางที่ฉันถนัด
อ่ะลองดู
มิสแกรนด์กรุงเทพมหานครเป็นแนวร็อก เป็นแนวร็อก
เอาเป็นจังหวะนี้แล้วกัน
ของเธออะ
มิสแกรนด์
อุดรธานน
เฮ้
อุดรธานั่น
ฮ่า
อุดรธานี
เฮ้
อุดรธานี
เฮ้ถูกแล้ว
มันเลิศ
ได้ไหม
อันนี้เลิศ
นะคะ
ดีอ่ะ
ดีไหมลองดูอีกเร็วมันได้อีกนะ
งั้นถ้าเกิดมาทางเธอใช่ป่ะมาทางเธอก็ต้องเป็นมิสแกรนด์
มัน
อ่างทองแดง
เฮ้
อ่างเงิน
เฮ้
อ่างทอง
เฮ้อ่างทองถูกแล้ว
ฮ่า
ดีไหม
ดี
เป็นเวมุกผิด
ใช
เป็น่เวมุกผิด
เขาบอกปทุมธานีซิลองดูซิ
ไหนปทุมธานีเหรอ
ก็เหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมก็ได้
ปทุมธานูน
นั่น
เฮ้ย
ปทุมธานั้น
ฮ่า
ปทุมธานั้น
เฮ้
ปทุมธานี
อ่ะถูกแล้วก็ได้
คุณสมโจยบอกขอจังหวัดตากครับมิสแกรนด์เฮ้ยแกเร็วๆสิรีบๆสักเลยป้าแดดมันออกแล้วเนี่ยตาก
เอาจริงนะ
แบบให้ไปตากผ้า
เงียบนะเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ยสนุกอะแม่
เมื่อกี้เงียบไหม จริงหรือ
ยังไงดี
จะเป็นเวแบบหอยกระป๋อง ที่มีเพลงบูม
ลองดูสิ ลองดูลองดูลองดู
มิสแกรนด์ตออากอตออากอตากตากตากเฮ้ เข้าใจยัง
หรือจะเป็นเวแบบพวกเราเลย
อะไรอ่ะ
แนวเพลงก็ได้
ไหนลองซิ
มิสแกรนด์
ตะกะตะกะตากตะกะตะกะตากตะกะตะกะตาก
ถ้าเกิดเธอจะมาแนวร้องเพลง
ลองดู
หรือจะเป็น
ยังไง
ปามี่ก็อยากประกวด
เฮ้ยพี่นี่ลงประกวดด้วยเหรอ
มี่อยากลงประกวด
ยินดีเลย
นี่งงเหมือนกันว่านี่คือเสียงมี่หรือเสียงมาดามโมดอะ
เอ้ย <laughs> เร็วๆเพราะมีคนต่อคิวอยู่เร็ว
มิสแกรนด์ กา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 อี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 กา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 ญจนบุรี เข้าใจยัง
อ๋อคนนี้เขาก็ต้องมาแล้วเขาเป็นผู้ใหญ่ผู้โตในจังหวัดนี้จังหวัดนครศรีธรรมราช
ไหนลองดู ทำ เฮ้ย ไหนลองดู
พี่สุขอลงประกวดด้วยคนนะพี่สุ
พี่สุ
ชอบเหมือนกัน
ชอบประกวดเหรอครับ
ชอบประกวดนางงามเหมือนกัน
โอ้ยตื่นเต้นจังเลยอยากดูพี่สุประกวดอ่ะ
ได้ มิสแกรน
โทษนะ
ฮะ
ไม่อยากขำก่อนดิ
โอเคโทษ มิสแกรนด์นครศรีธรรมราชนะ ขอหมาหอนทีนึง
ได้
ขอได้ไหม
เซ็กซี่ต้องมาเพราะเมื่อกี้มันมีความเสียงแบบเซ็กซี่มาก
เนาะ เนาะฉันก็ว่าไม่แย่นะราชบุรีเขาบอกเขาอยากฟังราชบุรี
มันจึ้งใจ ราชบุรีขอคิดแบบนี้ละกัน
อ่ะลองดูซิมา
คิดไม่ออกอ่ะ อ๋อฉันคิดออกละ
งั้นว่ามา
มิสแกรนด์ รถไฟจะไปโคราชตดดังป้านไปราชบุรีตดดังป้านไปราชบุรีตดดังป้านไปราชบุร
เฮ้ เฮ้ เฮ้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 
ี ได้ไหม
ได้อ่ะ
แล้วตด
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เฮ้ย
คุณโลคันนะคะโทรมาจากจังหวัดอะไรคะ
จังหวัด กรุงเทพมหานครครับผม
ครับไหนลอง
งานแอปไซนิดนึงครับผม
งานแอปชายเนาะ
จ้าล
<laughs> แต่ไม่เนียนนะ
องแนะนำตัวเป็นมิสแกรนด์กรุงเทพสิ
อ่ะ
มิสแกรนด์กรุงเทพเหรอ ขออนุญาตทำเสียงให้ตัวเองหน่อยได้ไหมล่ะคะ
อ่ะทันทระดันทันทันอ่ะไป
แทนขอโทษนะคุณหยาดเอาเพลงคุณโบราณมากเลยครับพี่
<laughs> มาแนะนำตัวหน่อยเร็ว
เลิศโคปิยวดีรัตนศรีโสภามิสแกรนด์กรุงเทพมหานครขอโทษนะคะช่วงนี้เป็นโควิดหายค่ะ
<laughs>
แต่ฉันชอบนะ
เสียงไม่มาค่ะมาครึ่งไม่ขาดครึ่งมาครึ่งค่ะ
local
เออ
local ก็คือพลังใบเนาะ
พลังใบ
พลังใบ
เนาะวันนี้ออกไปตากแดดหรือยัง
แต่ไม่ใช่ใบที่เขากินกันนะแม่เป็นใบหนาดนะคะที่อยู่ตรง
<laughs>
เป็น
ช่างอ่ะพฤหัสจุกรู
ปังไม่ไหว